วันนี้เราอยู่ในด่าน Escape นะครับนะที่เราไม่ได้เล่นมานานแสนนานนี่คืออะไรอ่ะกดปุ่ม โอเคลุยกันเลยครับผมเฮ้ย ดูเหมือนว่านี่จะเป็นมิสเตอร์มัลดอฟนะครับน่าจะเป็นอาจารย์หรือเปล่าเนี่ยไปละเจอกัน มิสเตอร์อะไรสักอย่างลืมชื่อแล้วนะครับ ไปแบบพิ้วๆเลย รัวๆรัวๆคิดถึงเหลือเกินด่านนี้ที่คิดถึงอะอยากโชว์ act หญิงไงแต่ก็สุดท้ายก็ตายนะรีบไป รีบไป มีอะไรจะหล่นลงไหมเนี่ย ไม่มีอะไรหล่นนะโอเค easy หุ้ยอะไรอะเดี๋ยวก่อนอ๋อมีคำถามด้วยนะเราอยู่ในโรงเรียนไงเข้าใจปะโอ้มันคืออะไรวะเนี่ยผมว่าน่าจะอันนี้นะ เมื่อกี้มันถามประมาณว่า สามเหลี่ยมอันไหนนะครับที่ด้านเท่ากันนะครับนะผมก็เดาๆเอานะครับก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นแหละเอ๊ะอันนี้คืออะไรเนี่ยเอาต้อง กดก่อน อ๋อโอเค yes sir ไปกันต่อ มันไม่ใช่ด่าน Escape ที่แบบไม่มีบำรุงสมองนะเอ้ย อย่างน้อยมันก็ยังมีคำถามที่แบบว่าให้เราได้ใช้สมองนะครับนะกูอยากรู้จริงเลยใครแม่งสร้างสถานที่นี้ในโรงเรียนนะครับนะ เหลือจะเชื่อมันมีได้ไงเนี่ยอุ้ยต้องเปิดประตู เอ๊ะ อยากไปเร็วๆเหมือนกันนะคือแม่งมีด่านตั้ง58ด่านนะครับเราอยู่ในห้องนาฏศิลป์มา ตอนนี้เราอยู่ในห้องศิลปะนาฏศิลป์ก็แย่แล้วนะครับนะโอเคมีคำถามแล้วเนี่ยใครเป็นคนวาดโมนาลิซาเหรอมันน่าจะเป็นลีโอนาร์โด ดาวินชีหรือเปล่า ใช่ไหม โอเคเฮ้ยมันมีบำรุงสมองนะช่วงนี้โง่อยู่พอดีขออนุญาตทบทวนความจำหน่อยอ่ะรีบได้ก็รีบช้าได้ก็แค่ช้านะครับนะเอ๊ะอีหนูอย่าช้าหนูอย่าช้า พี่ไปแบบพิ้วๆน้องดูพี่เป็นตัวอย่าง ไม่มีสะดุดไม่มีติดขัด อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อมีลูกบาส เราต้องรอมันโอ้เสียเวลา เสียเวลาชัดๆนะครับอันนี้อ๋อบางทีเราก็แค่ต้องรอนะครับรีบไปมันไม่ได้ทำให้เราไปถึงเร็วขึ้นรอได้ก็รอครับถ้าไม่อยากตายใครเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับ โอ้ต้องลงไปใต้ดินอ่ะเนี่ยเดี๋ยวกันอย่าบอกว่าเราต้องใช้พลั่วอะไรขุดแล้วป่ะเนี่ย เอ้าไม่ต้องถือพลั่วเมื่อกี้เป็นการขุดโดยที่เราไม่ต้องใช้อะไรนะเว้ย เกือบแล้วมึง รีบไป เออ รีบมากก็ไม่ดีนะเราจะไปไหนวะเนี่ยตอนนี้น่าจะออกจากโรงเรียนแหละนะครับ โอ้โหอยู่ในท่อระบายน้ำนะเอานี่ลงแล้วจะไปยังไงอ๋อนี่ไง เอ๊ะ เราต้องสำรวจด่านดีๆก่อนนะเฮ้ยเกือบแล้ว เอาไม่มีควิดแล้วหรอเดี๋ยวนี้คือตัวนี้ดูเหมือนเราจะไม่มีควิดเลยนะ อย่าบอกว่ามันหมดแล้วนะโถเอ้ยอุตส่าห์นึกว่าจะบำรุงสมองเยอะๆซะหน่อยนะครับ อันนี้คือต้องโดดไปข้างล่างยาฮู easy ตอนนี้คือเหมือนไม่ได้อยู่โรงเรียนแล้วตอนเนี้ย เหมือนกูอยู่โรงงานผลิตสารเคมีนะครับตอนเนี้ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดิ แม่งมีเขียวๆอยู่เลยนะครับ เริ่มไม่เหมือนโรงเรียนแล้วนะครับ แล้วบอก Escape School นะครับแม่ง Escape โรงงานดีกว่า company อะไรเงี้ย เฮ้ยนี่คืออะไรอะ เราจะไปไงอ๋อนี่ไง อุ้ยเราจะกลับเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมเนี่ยดูเหมือนว่าเรากำลังจะกลับเข้าโรงเรียนแล้วนะครับโอ้ มีเชฟอยู่ตรงนี้ป่ะคุณผู้ชมเป็นเชฟยักษ์นะครับนะไม่ใช่เชฟบะ เชฟบะหลบหน่อยเชฟบะโอ้ easy ว่ะเชฟเอ้ยเราไปทางนี้ได้ไหมเนี่ยตรงนี้ไปไม่ได้นะบอกสตาร์บอรี่รีบไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคขอบคุณครับไปกันต่อ กูว่าแล้วใครเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับพานโลงเองดูทรงแล้วใช่แน่ๆนะครับ น้ำท่วมห้องพานโลงกดปุ่มไปกันต่อไปกันต่อ เอ๊ะตรงนี้ดูเหมือนมีอะไรปะเนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่ด้วยคุณผู้ชมดูดิ มีปุ่มซ่อนอยู่ว่ะ ถ้าไม่สังเกตนี่คือไม่เห็นนะผมบอกเลยนะครับ ถือว่าเราเป็นคนที่ช่างสังเกตอยู่ระดับหนึ่งนะครับอุ้ยตรงนี้มีเขาวงกตว่ะ ชิบหายละจะมีผีตุ้งแช่แห่ออกมาหรือเปล่านะครับเอ๊ะกูหลงไว้นะอ๋อนี่ไง โรงเรียนแม่งมีกี่ชั้นวะเนี่ยอุ้ยกูเกลียดอันนี้อ่ะ อะไรก็ตายห่าเลยนะครับใครมันเป็นคนคิดว่าด่านอย่างนี้มันสนุกวะเนี่ยขึ้นหน้าคึงท่าเค ไปกันต่อเลยเว้ย รีบไปเร็วๆรัวๆรัวๆยิงอุ้ยเราเจอพานโลงว่ะ พานโลงจอร์ด โอเค โอเคดูเหมือนว่าเขาจะช่วยเรานะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปถึงดาดฟ้าได้เนี่ยจะมีเฮลิคอปเตอร์รออยู่เพื่อช่วยให้คุณเนี่ยหนีออกไปได้นะนี่มันโรงเรียนอะไรเนี่ยทำไมแม้แต่พานโรงก็ยังช่วยเหลือเด็กนักเรียนในการหลบหนีนะครับ กูเหลือเชื่อจริงๆแสดงว่าอาจารย์มันน่าจะใจร้ายมากนะดูนะ เด็กๆถึงไม่อยากเรียน แม้กระทั่งพานโรงยังไม่เอาด้วยเลยนะครับเนี่ย ปกติพานโรงเนี่ยจะเป็นริ้วล้อของอาจารย์นะถ้าเราเห็นในหนังนะแบบจะรู้ว่าพานโรงตอนนี้เราอยู่ดาดฟ้าแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห เรากำลังจะออกจากที่แล้วอิสรภาพหอมฉุย กินอิสรภาพหอมฉุยนะครับไม่มีอาจารย์มาวิ่งตามเลยนะผมคิดว่าจะมีอาจารย์มาวิ่งตามแบบให้มันตื่นเต้นหน่อย อีกแค่นิดเดียวเราก็จะได้อิสรภาพแล้ว พาโลบอกว่ามีเฮลิคอปเตอร์รออยู่นะหวังว่าเขาจะไม่โกหกนะ บางทีอาจจะโดนล่อซื้อไงขึ้นไปดาดฟ้าเหรอเจออาจารย์ใหญ่รอดักเซตหย่ออยู่ครับ ทำไมมันมีมีดมีปืนมาขายเลยวะกูไม่เข้าใจเริ่มแปลกๆแล้วอุ้ยนี่ต้องปิดวาล์วก่อน เริ่มมีความรู้สึกแปลกๆนะครับเพราะระหว่างทางเนี่ยมันมีมีดมีปืนขายนะ เหมือนเราต้องไปรบกับใครสักอย่างเลยนะครับนะ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะมันบอกให้เรากระโดดนะเพื่อหลีกเลี่ยงที่เราจะตกลงไปจากหลังคานะครับ ใช่ไหมเราต้องกระโดดนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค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 ทำไมดาดฟ้ามีอะไรอย่างนี้เดี๋ยววันนี้ไม่น่ามีนะครับนะ โอ้โห นี่จะมึงสร้างมาดักใครวะเนี่ย เรากำลังจะถึงดาดฟ้าแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้อีกนิดเดียวครับผม อีกนิดเดียวเราก็จะได้เฮลิคอปเตอร์แล้วอิสรภาพออกไปละ หวังว่าภารโรงมันจะไม่หลอกเราก็พอนะครับนะ รีบไปเหมือนผมได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์นิดน้อยนะนี่ไงเฮ้ย ว่าแล้วเยี่ยภารโรงมันล่อซื้อ เฮ้อ โอ้โห เรียบร้อยครับผมดูเหมือนว่าทางเดียวที่เราจากที่ได้โดนดักทางได้แล้วครับ แล้วเราก็ warp กลับมาในโรงเรียนนะผมบอกแล้วว่าภารโรงแม่งเป็นเด็กอาจารย์เว้ยโอเคดูเหมือนว่าเราต้องหากุญแจในห้องนี้แล้วออกไปนะครับจะด่ากูปะเนี่ยตอนนี้เหมือนเราอยู่ในห้องปกครอง โอ้ห้องใหญ่เหมือนกันเนี่ยทำเล่นไปนะตรงนี้ก็มีเหมือนกับเอ๊ะตรงนี้เมื่อกี้เหมือนมีลูกเอ๊ะอะไรวะเนี่ยบั๊กเหรอ อ๋อนี่ไงกุญแจอยู่นี่ครับ เอาแล้วมึงไปเราเจอกันอาจารย์อาจารย์ไม่ใช่พ่อกูนี้โอเคอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อแล้วคือกูก็เดินเข้ามาดื้อๆเนี่ยนะ อาจารย์นั่นก็นั่งอยู่ตรงนั้นครับไปละเจอกันอาจารย์ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เหมือนกูลงไปอยู่ในนรกเลยนะครับทำไมถึงมีลาวาอยู่ใต้ดินนะครับอะไรเนี่ย ห้องปกครองนะครับใต้ห้องปกครองมีลาวาอยู่นะครับผมเหลือจะเชื่อ มันหมายความว่าไงกันเนี่ยอาจารย์ มึงเป็นปีศาจจากซาตานหรือเปล่าเนี่ย ปีศาจจากซาตาน what the fuck คืออะไรวะอีกนิดเดียวนะครับผมว่าอิสรภาพที่เราถามถึงโอเค เรากำลังได้เจออิสรภาพแล้วตอนนี้ อีกไม่กี่ด่านเท่านั้น เราจะได้รับอิสรภาพแล้วนะครับ ไม่รู้ต้องมีสู้กับบอสหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าน่าจะต้องมีสู้กับอาจารย์คนแน่นอนอ่ะ ผมว่าต้องมีสู้กับอาจารย์ฝ่ายปกครองแน่นอนอ่ะดูทรงแล้ว พอระหว่างทางเนี่ยแม่งมีให้ซื้อมีดซื้อปืนนะเราเห็นมาเยอะแล้ว ว่าตอนจบเนี่ยมันต้องหยุดที่ มีคนเป็นศพนะครับ สู่อิสรภาพครับผมเฮ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ย เหมือนเป็นปุ่มเหมือนกันว่ะ กด โอเคเป็นลิฟต์ขึ้นไปนะครับผม ไม่มีอะไรนะโอเคเปิดประตู เอ๋ เสียดายอ่ะเสียดายตรงที่อะไรรู้ป่ะเสียดายตรงที่ผมอุตส่าห์ดีใจนึกว่าจะได้แบบ ตอบคำถามเยอะๆนะครับนะเอ้าตรงนี้ไปไม่ได้นึกว่าจะมีแบบด่านตอบคำถามเยอะกว่านี้ไงเข้าใจป่ะอุตส่าห์แบบเตรียมสมองไว้นะครับ โอเค ขึ้นไปข้างบน เราต้องกลับขึ้นไปด้านบนแน่นอนนะเพราะเฮลิคอปเตอร์มันอยู่ด้านบนไงยังไงก็ต้องเจอกับอาจารย์รออยู่อ่ะเพราะเราเปิดประตูหนีออกมาต่อหน้าอาจารย์แล้วอ่ะ เฮ้ย แต่ดูเหมือนว่าคราวนี้เราไม่ได้หนีออกทางข้างบนดาดฟ้าว่ะ ที่เราหนีออกหน้าโรงเรียนเลยครับผู้ชมดูดิ เอาแล้วในเมื่อออกข้างบนไม่ได้ก็ออกข้างหน้าเลยละกันก็เป็นความคิดที่ดีนะครับดูเหมือนอาจารย์มันจะดักเฮลิคอปเตอร์ไว้ไงเข้าใจปะ เราก็แบบงั้นกูออกข้างหน้าเลยละกันอิสรภาพโอ้โหถนน8เลนนะครับมา กูเคยข้ามถนนที่ยากกว่านี้มาแล้วแค่นี้สบายเบือคือโบ easy bro อะไรกูถามจริงกูชนเด็กต่อหน้าต่อตาได้ไงเนี่ยเฮ้ยนี่หน้าโรงเรียนเลยนะเว้ยเฮียแม่งชนเด็กหน้าโรงเรียน หรือจะเชื่ออุ้ย แล้วเราเป็นเด็กเราขับรถได้อะเนี่ยไม่รู้นะครับ โอเคดูเหมือนว่า เราจะขับรถออกไปแล้วครับผม และแล้วอิสรภาพของเราก็อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับผม ดูเหมือนอาจารย์จะไม่ตามมาแล้วนะครับผมนึกว่าจะมียิงปืนสู้กับอาจารย์นะครับแต่ดูเหมือนจะไม่มีนะครับนะเพราะว่าข้างหน้านี่คือน่าจะเป็นจุดจบแล้ว นี่ถ้าเรายกสะพานขึ้นเราก็จะอิสรภาพรอเราอยู่ไรฮอลพรุ่งนี้สดใสรออยู่ส่วนฉันก็เนียดยังไงแล้วโอเค น้าพาลงมายืนรอเราอยู่ครับแล้วก็มี ศาสตราจารย์วอลดอฟนะครับกำลังนั่งร้องไห้ อะไรมานั่งร้องไห้ทำไมโอเคครับงั้นก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบเรียนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งจอดีมาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ